สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเทรุกิไฮเปอร์แม็กนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Ranger ตัวรองนะครับที่เป็นว่องไวไม้ถือว่าสายและธาตุโอเคนะแต่ Ranger เป็นตัวรองนะครับทะลุก็ไม่มีนะครับก็จะเป็นประมาณลีกทั่วไปครับเดี๋ยวดูกันว่าการใช้งานเป็นไงบ้างเดี๋ยวทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เทียบกับออร่าออร่าก็เป็นว่องไวไม้ของรอบ Overlord ใช่ไหมแล้วก็เวลโดร่านะครับเวลโดร่าก็ว่องไวไม้ของรอบสลาม2เวลล่าที่ถือว่าในเดือนของเขาตอนทดสอบนี่คือใช้ดีนะส่วนตัวออร่าการใช้งานก็ประมาณหนึ่งส่วนตัวรอบนี้นะครับเบื้องต้นนะตัวรอบนี้ก่อนนะครับภาพรวมนะครับม็อบดีม็อบคือส่วนตัวผมว่าดีเลยนะคือได้มาใช้เองนะครับเกมเล่นเองเกมตั้งรับดีนะครับแล้วก็เสียงบนตำนานนะตอนนี้ก็ถือว่าดีเพียงแต่ว่าระยะยาวไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของความสามารถ hyper เนี่ยตัวเลขไม่มีเปลี่ยนแน่ๆนะครับรอบสังหารเนี่ยสุ่มติด30 เปอร์นะครับอันนี้ไม่มีทางเปลี่ยนแน่ๆครับถ้าจะเปลี่ยนก็จะเป็นอัลกอริทึมที่แอบเปลี่ยนแบบบางช่วงก็ติดดีผิดปกติคือถ้าเกิดมันติดดีขึ้นมาผมว่ามันจะเพิ่มความโหดได้มากกว่านี้ส่วน buff Ranger ก็ feedback กันไปนะเพราะว่าเมื่อวานรีวิวอาจารย์เลเกนเนี่ยผมใช้คำว่าค่อนข้างผิดหวังนะครับอยากให้เก่งได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าด้วยความสามารถมันติดไม่ดีปุ๊บเนี่ยอย่างอื่นมันก็ไม่ดีตามไปด้วยนะมีตัวม็อบผมว่าม็อบโอเคส่วนใครไม่ชอบก็ข้ามได้เลยไม่ว่ากันนะครับ กราบขอบคุณนะครับ ID นี้นะครับเป็นของน้องเอเชียนะครับที่ปั้นเทรุกิไฮเปอร์แม็กผมไปดูนะครับในสมุดสะสมของน้องเนี่ยเปิดได้ตัวเดียวนะก็คิดว่าน้องน่าจะชอบหรืออาจจะมองว่าทีมขาด damage ว่องไวไม้หรือเปล่านะครับถ้าชอบส่วนตัวก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวทดสอบดูก่อนเผื่ออาจจะใช้งานดีนะครับกราบขอบคุณน้องเอเชียนะส่ง ID มาให้รีวิวนะครับส่วนกิลก็ตามนี้โควต้าเหลือไม่เยอะเผื่ออยากจะรับคนเพิ่มนะครับก็ลองสมัครเข้าไปได้นะส่วนใหญ่เล่นกิลเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าเขาต้องการคนที่เล่นกันเต็มที่เล่นกันจริงจังนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บครบวงจรของน้องวรดานะครับหรือว่านีโนช็อปอันนี้น่าจะรู้จักกันนะในวงการถือว่าค่อนข้างจะเป็นเจ้าใหญ่นะครับฝากสมัครสมาชิกเว็บนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะสมัครสมาชิกเว็บนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูสินค้าต่างๆบนเว็บมากมายเลยนะครับID ป้ายเหลืองนะครับ ID ม็อบไซโคมาแล้วนะมีม็อบไซโคประกอบกับไก่ทองนะครับก็ไปหาดูกันได้นะ ID เทพๆเวลตำนานมีหมดเลยนะครับก็ไปดูนะครับว่า ID มีอะไรบ้างนะครับสินค้าต่างๆบนเว็บเยอะแยะมากมายนะครับสอบถามเพิ่มเติมครับก็กดไปที่เพจของ Nino Shop กดผ่านลิงก์บนเว็บได้เลยนะครับอยากจะสอบถามซื้อ ID ดูสินค้าต่างๆทั้งบนเว็บแล้วก็บนเพจนะครับก็ เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมฝากกดถูกใจนะแล้วกดติดตามเพจ Nino Shop นะเพราะว่า ID ต่างๆเนี่ยเขาจะอัปเดตทุกวันส่วนสินค้าเพิ่มเติมเนี่ยก็ดูกันบนเว็บนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะไปที่เว็บ Nino Shop นะครับฝากสมัครสมาชิกนะแล้วก็เพจ Nino Shop กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ status ของเทรุกินะครับเป็นว่องไวไม้นะครับมีพลังโจมตีกายนะครับให้มาสูงนะผมว่าให้มาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะก็คือ1.7 ล้านนะครับ hyper max นะครับพลังชีวิตก็ให้มาเยอะมาก7ล้านถือว่าให้มาสูงอยู่เหมือนกันนะ ตำแหน่งยืนอาจจะยังไม่ดีครับยืนเป็นกลุ่มข้างหน้าครับจุด220นะแต่เคลื่อนที่ไวนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีสูงนะครับคือพอเป็นไม้ปุ๊บเนี่ยเป็นตัว damage ลีกเบื้องต้นก็จะใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเกิดพออยู่ในลีกที่สูงขึ้นเดี๋ยวต้องดูนะว่าการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ cooldown Ranger ปกติครับ ultra 9 hyper 13 max หารครึ่งครับแร่ธาตุตัวเนี้ยไม่ดีมันค่อนๆไปทางเยอะแล้วนะถ้าแร่น้อยกว่านี้จะดีมากครับ ส่วน skill หนึ่งครับเป็น damage หลักแล้วก็ damage พิษ แล้วก็ลดแม่นยำ skill ของศัตรูครับกว้าง280จุด cooldown skill 12วิเบื้องต้นคงไม่ได้ข้ามอะไรเป็นพิเศษนะ cooldown ก็ปกติเลยครับส่วน skill 2อันนี้ก็น่าจะไม่ได้ buff หน้าป้อมตัวรองนะก็แม่นยำ skill ใช้ skill แล้วก็ยกเลิก damage พิษ skill กว้าง310จุด cooldown skill ultra 12 hyper 9ตัวนี้มีจุดเด่นตรงความสามารถ hyper เฮือกสุดท้ายนะก็คือตายปุ๊บนะครับก็ยืนดื้อด้านอีก7วินาทีนะครับซึ่งก็ใช้เฉพาะทางได้เช่นแบบอาจจะต้องการตัวไปยืนขวางเป็นพิเศษอาจจะตัวมันดูเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะถึงหรือไม่ถึงนะครับเป็นตัว damage ว่องไวนะครับการใส่เกียร์ก็ปืนพาเนต sniper ธนูก็ได้นะนะครับเกียร์คริสต์มาสก็ได้หรือมีเกียร์ดีๆก็จัดการได้เลยนะครับส่วนช่องกลางก็เกียร์ป้องกันนะมีอะไรก็จัดได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะ ครับผมแนะนำว่าให้เป็นรถแร่จะดีอ๋ออันนี้เขาเอารถแร่ไปแล้วโอเคนะครับก็ไม่ได้มีปัญหานะ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูที่ stat หลักดูรูปลักษณ์ของ skill ก่อนนะครับว่าฝากความหวังอะไรได้บ้างนะครับ damage เป็นยังไงบ้างนะเพราะว่า buff เดือนก็จะเป็นแค่ ลดแรกกับปล่อยตัวไวนะครับแต่ว่า buff กลุ่มเป็นพลังโจมตีนะสมมติมีหลายๆตัวนะครับ คือ Ranger มันดูดีตัวเดียวเอาตรงๆนะรอบนี้นะ ส่วนเกียร์เนี่ย บรรดาเทพตำนานเขาบอกว่าเฮ้ยเกียร์ดีนะครับคือเหมือนมีค่าแฝงอะไรบางอย่างไหมอันนี้ไม่รู้นะ ไม่ buff หน้าป้อมครับ buff เมื่อยืนตำแหน่งนะครับ เฮ้ย damage แป๊บเดียวเป็นนู่นเลยครับ เดี๋ยวดูครับ damage ครับโอ้โห damage หนักนะครับถือว่าหนักเลยครับ โอ้โห ได้อยู่นะคือมันเป็น damage หลักแล้วก็ damage พิษนะครับถือว่า damage เขาใช้ได้เลย เพราะว่าเป็น damage หลักบวกด้วย damage พิษเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวมาเพื่อที่จะให้ดูนะครับว่ามันไม่ได้ buff หน้าป้อมนะ มัน buff เมื่อยืนตำแหน่งนะครับ นะครับรูป skill ตรง damage ถือว่าไวนะผมว่า damage ค่อนข้างไวนะแต่ว่า buff ก็ นิดหนึ่งครับคือถ้าค่อนข้างจะเยอะนะความเท่ของเทรุกิก็ตามชอบเลยเบื้องต้นถือว่าโอเคตรง damage นะ นะครับสมมุติว่าใครเพิ่งเล่นใหม่ๆสร้าง ID ใหม่ๆเปิดได้มาก็โอเคนะนำไปใช้ก่อนแต่ก็เอาตรงๆนะยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องแบบให้ลงทุนใช้กบนะครับยกเว้นกบเยอะนะไม่ว่ากันนะหรือแบบชอบส่วนตัวไม่ว่าครับเกมนี้มีทางเลือกหลากหลายนะครับ เดี๋ยวทดสอบกันดูที่ด่านนี้นะครับว่าจะมีการข้ามอะไรเป็นพิเศษไหม จริงๆผมอะขอโอ้โหนานมากหลายปีแล้วแบบเฮ้ยอยากจะให้แบบตัวรองๆเนี่ยทะลุบ้างก็ได้นะครับคือ ผู้พัฒนาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่า Ranger เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำออกมาให้มันโหดหมดนะครับก็เป็นแบบเน้นสะสมก็ได้นะครับ คือพอ Ranger แบบว่าเหลือตัวเก่งที่แบบอยากจะให้เก่งจริงๆเนี่ยแค่ตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันก็ดูไม่ดีนะดูครับคือพอมาทดสอบแบบนี้เห็นชัดเลยนะครับว่ายิงไม่ค่อยเข้านะครับแล้วก็ไม่ได้ดูข้ามอะไรเป็นพิเศษด้วยเต็มที่ก็ข้ามข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอัลกอริทึมของมันอยู่แล้วนะแล้วก็ยืนไม่ไหวด้วยนะครับ แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะคือจะให้มาเก่งแบบตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับส่วนค่าแฝงบอกไปแล้วนะครับว่าที่มันไม่มีเพราะว่ามันไม่ใช่ติดสถานะกับสายนะครับฉะนั้นเนี่ยอนาคตสมมติว่าความสามารถอันนี้มาอีกเนี่ยแล้วเป็นติดสถานะนะครับกระเด็นใบ stun นะครับกับสายต่างๆอันนี้ก็น่าจะต้องมีค่าแฝงเหมือนเดิมนะครับอันนี้มันไม่มีสายกำหนดนะเป็นรอบสังหารนะครับก็คือแค่อยู่ในกลุ่มปฏิบัติการนะครับแต่ว่ารายละเอียดไม่เหมือนกันนะครับมันก็เลยไม่มีค่าแฝงนะฉะนั้นก็ไม่ได้แฝง cri นะครับอันนี้ติด cri คือ cri ปกตินะครับก็จะไม่ได้หนักอะไรนะครับนี่เราเห็นนะเห็นเลยนะครับว่า cri จากค่าแฝงจากการวางตัวกับ cri โดย Ranger ตัวปกติคนละเรื่องครับผมบอกเลยว่าห่างกันเป็นร้อยเท่าได้นะเกมนี้เป็นแบบนี้จริงๆสมัยแรกๆทาง cri ก็แบบนี้ครับบทจะหนักนะยุคพีโก้ยุคคารินอะไรประมาณนี้ครับคือหนักจนน่าเกลียดนะมันแรงแบบเหมือนคูณเป็นร้อยเท่าอ่ะในสมัยนั้นนะครับเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ครับ จับ Ranger ทั่วๆไปมาทดสอบกันนะครับเนื่องจากว่า Ranger มันก็ถือว่าเป็นตัวรองๆนะครับ ตัวแรกผมทดสอบกับซารีน่าไม้ เดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะซารีน่าไม้เนี่ยเป็น damage ทะลุ2 skill นะครับตัวเดียวในเกมอยู่นะครับที่เป็น damage ทะลุทั้ง2 skill นะครับแต่ว่าตัว Ranger ค่อนข้างจะเก่าแล้วผมเชื่อว่าเทรุกิน่าจะชนะ เพราะตัวเก่าก็มักจะแบบเปราะบางนะครับ ตัวเก่าก็เปราะบางนะครับยิงก็อาจจะไม่ค่อยเข้าผมกด auto เลยกันนะ นี่จะได้เห็นชัดๆนะครับว่าคือตัวใหม่มันค่อนข้างจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ ใช้ความเป็นตัวใหม่ นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ คือ Ranger ตัวปกติอ่ะมันอาจจะฝากความหวังได้ไม่เยอะแต่เท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าตัวมูลชาละวัน อันนี้ขอเว้นไว้ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นไงครับ แต่ผมใช้ มูลชาละวันเนี่ย เฮ้ยดีครับ ไม่เอาออกเลยนะ ทั้งเกมไม่ในเกมตั้งรับนะครับ อันนี้ให้ดูครับ ว่าตัวเก่าเนี่ยมันก็มักจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากจะให้ตัวเก่าใช้ดีนะครับ ก็ต้องยกระดับอย่างแรงเลยนะ ด้วยเกียร์โหดๆนะครับ แล้วก็ตัวรอบข้างที่ดี เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องเล่นกันเป็นทีมนะครับ ทดสอบกับ Ranger ตัวที่ 2 อันนี้จัดของแข็งให้หน่อย จัดให้เลยนะครับ เป็นบราวไก่ทองนะครับ นะครับโจมตี skill โดนนอนได้อันนี้ไม่น่ารอดนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนครับว่าจะไหวไหม นี่ตามนั้นครับไม่น่ารอดครับ ไม่รู้ว่าจะวิ่งมาถึงหรือเปล่านะ ยากครับ ยากจริงๆ <laughs> โอ้โห ดูทรงแล้วไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่า Ranger เนี่ยเกมนี้มันมีระดับของมันจริงๆนะ นี่อันนี้ก็ตามนี้ครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าข้อดีก็คือตายแล้วดื้อด้าน7วินาทีนะครับ เป็นความสามารถที่ ติด 100% นะ เป็นความสามารถที่ติด 100% นะครับ ทุกตัวที่ตายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมายืนดื้อด้านนะครับ แต่ว่าเหมือน skill จะ ไม่ติดนะครับ เหมือนดื้อด้านแล้ว skill เขาจะไม่ได้ออกนะ จะมาตีธรรมดาด้วยความรุนแรงขั้นสูงนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะว่าแบบนี่ครับ คือนำมาใช้ประมาณนี้ คือเรียกได้ว่าใช้เฉพาะทางนะครับให้แบบอย่างน้อยๆเนี่ยตายมาก็ยืนดูครับมันจะยืนตีธรรมดาเท่านั้นนะดื้อด้าน7วินาที Ranger จะ ไม่ได้ออก skill นะครับจะยืนตีธรรมดาด้วยความรุนแรงสูงนะครับอาจจะไม่เหมือนพวก ตายแล้วฟื้น อันนั้นตายแล้วฟื้นคือสามารถใช้ skill อะไรได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้คือข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าค่าตีกายกับตีเวทนะครับ จะบวกขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ สุ่มติด 90% หรอ สุ่มติด 90% นะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะว่ามีตัวที่ไม่ติดไหม เหมือนจะติดกันเยอะนะติดกันแทบทุกตัวเลยครับข้อมูลเขาบอกว่าอ๋อติด 100% อ๋อติด 90% 90% persistent ครับ 90% นะให้ดูประมาณนี้ คือเรียกได้ว่านำมาใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้แหละ ก็คือตายแล้วฟื้น ตายแล้วดื้อด้าน7วินาที อันนี้ผมเรียกกลุ่มความสามารถตามที่ผมคุ้นชินนะ ผมเรียกแบบนี้ครับว่าตายแล้วดื้อด้าน7วินาที ก็คือพอตายปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมายืนตีธรรมดา คือไม่ออก skill ด้วยนะ ดื้อด้าน7วินาทีนะก็เรียกได้ว่าเหมือนใช้แบบเฉพาะทางนะครับว่าแบบอยากจะเอาไปยืนขวางเป็นพิเศษนะครับอ่ะตัวต่อไปครับทดสอบกับบอสจระเข้อ่ะตัวเก่าเหมือนกันนะ แต่ว่าเราชนะธาตุเขาครับ เดี๋ยวดูว่าเจอตัวเก่าๆแบบนี้นำไปกดเขาได้บ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าจระเข้เอาจริงๆนะเอาจริงๆเนี่ยตัวจระเข้เนี่ยถ้ามีเกียร์ดีสักหน่อยเนี่ยผมว่าเขาก็ยังใช้ดีนะนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีตัวดีๆจริงๆเนี่ยใช้ combo นะครับนี่แล้วดูครับเราชนะธาตุเขาฆ่าเขาไม่ค่อยตายนะครับในยุคที่จระเข้รุ่งเรืองนะครับหาตัวว่องไวไม้มาตีแตกก็ยาก ถ้าเกิดเป็นไหวพริบไม้นี่หายนะสมัยไทกะมายิงจระเข้นี่หายวาบหายวาบเลยนะครับแต่พอเป็นว่องไวไปตีเนี่ยสู้ยากครับ นี่กลายเป็นว่าเทรุกิครับโดนขีปนาวุธตายด้วยครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆครับ นี่เราชนะธาตุเขานะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะพี่เอ้ย ดูแล้วเจ็บปวดใจนะครับ เพราะว่าในยุคนี้นะผมต้องบอกแบบนี้ครับในยุคนี้เนี่ย Ranger สายพลังเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ดีเป็นพิเศษแน่นอนว่า damage นะก็จะสู้พวกว่องไวพวกไหวพริบไม่ได้นะครับแต่พอปล่อยตัวมาเยอะเนี่ยมันก็เป็น damage สะสมได้นะครับแล้วดูนะครับผมไม่ได้ใส่เกียร์โจมตี skill โดยแน่นอนนะแต่ถือว่าเกียร์ก็ รองเท้าเรียวนาดนะครับแล้วก็กระเป๋าเรียวนาดที่เป็นวิ่งไวอ่ะ นะครับ ช่องหน้าก็เป็นเกียร์คริสต์มาส นี่ ไม่ให้ดูครับ กลัวจะเจ็บปวดครับคือถือว่าเจ็บปวดรวดร้าวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวสุดท้ายที่จะนำมาทดสอบนะครับก็เป็นรูเดียสอันนี้ชนะธาตุ เดี๋ยวดูว่าจะชนะเขาไหม เพราะว่าทางนั้นหยุด5วินาทีนะครับแล้วเกมตั้งรับเนี่ยถือว่ารูเดียสใช้ดีนะไอดีหลักผมก็ใช้นะครับรูเดียสที่ติดดีในเรื่องของหยุด5วินาทีนะครับ แล้วก็ buff สะท้อนนะเดี๋ยวดูครับนี่ครับเราตายครับเราตีใส่เขาเนี่ยเราโดนสะท้อนนะ โดนขีปนาวุธบ้างโดนสะท้อนบ้างขนาดเกียร์ดีนะโดนขีปนาวุธยังดุ้งได้เลยนะครับเทรุกินะครับฉะนั้นเนี่ยตามที่เห็นเลยครับ ฝากความหวังอะไรยากจริงๆนะ อ๋อสุ่มติด90 เปอร์เมื่อกี้เห็นแล้วนะถือว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่สุ่มติด90 เปอร์นะครับโอ้พี่จะแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอ้ทางนั้นตัวเขาเปราะบางนะ นี่ครับเกมนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละบางทีก็จะเจออะไรแปลกๆนะครับแต่ขีปนาวุธจะมีผลนะมีผลต่อ damage แน่นอนนะครับ เจ็บปวดใจให้ดูประมาณนี้นะครับคือเมื่อเทียบกับเวลโดร่ารอบสลาม2เนี่ยเวลโดร่าใช้ดีกว่าเยอะเลยนะต้องใช้แบบใช้คำนี้ครับว่าเวลโดร่าใช้ดีกว่าเยอะเลยส่วนตัวร่าก็ประมาณนึงแต่ตัวรอบนี้มันแบบไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะเดี๋ยวลองนำไปเล่นเป็นทีมด้วยเดี๋ยวเล่นเป็นทีมแล้วก็ให้เพื่อนช่วยแบกได้ไหม เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ โอ้โหนี่เพิ่งตีมานะจระเข้เดี๋ยวลองดูครับว่าจะไหวไหม ทีมน้องเขาถือว่ามีตัวดีอยู่ครับก็ปั้นตัวนี้มาก็ไม่เป็นไรนะ ก็ใช้ตัวอื่นมาช่วยแบกเทรุกิเอาแล้วกันนะเผื่อบางคนชอบนะบางคนทำแบบนี้จริงๆนะครับก็คืออาจจะเป็นอนิเมะที่เราชอบเป็นตัวละครที่เราชอบมันอาจจะไม่เก่งตามที่เราคาดหวังก็อาจจะปั้นแบบให้ได้เห็นหน้าก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลีกสูงๆมันทำใจไม่ได้จริงๆนะ Ranger บางตัวมันแบบไม่ไหวนะครับแต่รอบนี้ผมยังยืนยันนะ ม็อบใช้ดีนะครับใครไม่ชอบข้ามครับไม่ต้องซีเรียสนะ อย่ามาร้องในวันที่เก่งแค่นั้นพอนะครับเพราะว่ามันจะเปิดหาไม่ทันแล้วนะ ในช่วงที่เขาแบบเปิดกันได้กระจุยกระจายครับเอาไว้ก่อนครับ ส่วนจานเรเกนในใครชอบก็ตามนั้น ทีมนี้เป็น2 combo นะครับก็จะมีทั้ง หยุด5วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มได้ 1,000 ซึ่งพอใช้จริงเนี่ยใช้ได้นะไม่มีปัญหาครับอย่างที่บอกครับ combo ดีสุดคือ combo ที่เปิดได้คือเมื่อก่อนเนี่ยมันใช้คู่กันไม่ได้นะครับ ใช่สิหยุด5วินาทีกับเพิ่มได้ 1,000 ใช้คู่กันไม่ได้เพราะว่ามันมี bug อยู่เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะนานแล้วครับนานอยู่เหมือนกันเคยมี bug อยู่แล้วแบบว่าใช้แล้วมีปัญหาเหมือนมันขัดขัดกันนะครับแต่พอแก้ปุ๊บก็ใช้ได้เลยไม่มีปัญหา นะครับเพราะว่าหยุด5วินาทีมันสุ่มติดค่อนข้างจะดีนะครับ ทีมนี้ โอ้โหเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคือคู่เนี้ยถ้าเป็นร่าง Hyper Max เนี่ยจะยังไม่เท่า9ดาวนะครับ9ดาวเนี่ยเราเห็นเลยว่าค่าแฝงค่อนข้างจะตึงมาก ลองดูครับ ดูว่าจะไหวไหมนะ คือจะไม่ไหวพงตรงมีเรมเมเลียนั่นแหละค่าแฝงเขาสูงนะครับคือยัง cri อยู่นะแม้ว่าในเกมตั้งรับจะไม่ cri นะครับ แต่ว่าเรื่องของ skill นะครับเขายังดีอยู่อันนี้คือวัดใจเผื่อเกียร์เขาไม่ดีเท่าไหร่นะ นะครับเทรุกิผมปล่อยนะครับปล่อยตัวมาเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็มี ลดแม่นยำ skill เผื่อจังหวะที่เราล้างอมตะใส่ศัตรูนะ ลดแม่นยำ skill นะครับ skill buff ก็แม่นยำ skill นะครับแต่ว่า buff เมื่อยืนตำแหน่ง นี่เรียกได้ว่า เอาตัวอื่นมาแบกครับเราไม่ได้ไปแบกเขานะ Ranger รอบนี้ไม่มีตัวแบกนะครับ นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในลีกที่ยังไม่สูงมากนักเนี่ยด้วย damage ไม้ของม็อบอ่ะมันทะลุนะมันใช้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เทรุกิแต่ว่าเมื่อกี้ตีจระเข้ก็เห็นแล้วนะ <laughs> ตีจระเข้ยังไม่ไหวเลยนะครับ ทีมนี้เหรอ เราเห็นตัว เอมิเลีย9ดาว max นะครับคือเดี๋ยวนี้ Ranger ตัวค่าแฝงเนี่ยมันไปอยู่ในร่าง hyper ซะเยอะนะครับโอ้โหอันนี้เรมเอมิเลีย เรม max ด้วยเดี๋ยวลองดู มาครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเขาดี <laughs> นะครับ Ranger รอบนี้ก็ ถ้าเป็นตัวคู่เทพเนี่ยอยากจะทำเป็น9ดาวนะครับก็ได้กบม่วงนะจากภารกิจพิเศษนะครับอันนี้จะทำก็ได้นะตัวม็อบนี่เบื้องต้นตัวม็อบเนี่ย ถ้า เกียร์ดีตัวรอบข้างดีนะครับ Hyper Max เนี่ยเหมือนเอาอยู่นะเท่าที่ดูเนี่ยผมใช้อยู่ก็เอาอยู่นะแต่คิดว่าก็คงจะทำเป็น9ดาวแต่ต้องลองเช็คดูก่อนเพราะว่าข้อดีคือมันใช้แร่ไม่เยอะนะทำเป็น9ดาวก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่คิดว่าน่าจะทำเป็น9ดาวนะครับของไอดีหลักผมนะเดี๋ยวเราติดตามดูแล้วกันนะครับ ใครไม่ชอบผ่านครับง่ายๆเลยนะครับเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะเพราะว่าสิงหาก็รอบเกียร์มันตกที่รอบเกียร์อาวุธนะครับรอบนี้มันตกที่เกียร์ตกแต่งนะครับฉะนั้นเกียร์8ดาวมันตกที่ตกแต่งนะครับแต่ว่า skill บวกถือว่าช่วยได้ดีนะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ป้องกันนะแต่ก็เป็นป้องกันที่ดีนะครับ Ranger ก็ดูมีความถึกที่ดีนะครับอันนี้คือเสียงจาก บรรดาผู้เล่นบน top ตำนานนะเขาบอกว่าโอเคครับเกียร์ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ตัว Ranger ต้องดูกันระยะยาวนะครับเนื่องจากว่าทีมเขามีการเปลี่ยนแปลงกันง่ายนะบนลีก top ตำนานนะแต่ของผมเนี่ยบอกเลยนะครับว่า คือเดี๋ยวไว้ค่อยทำผมใช้คู่กับจระเข้นะประกอบกับ combo ของทีมมาดีหลักผมเนี่ยบอกเลยว่าดูดีเหมือนกันนะส่วนตัวนี้ก็ตามสภาพที่เห็นนะ เมื่อเทียบกับออร่ากับออร่าโอเวอร์ลอดนะครับแล้วก็เวลโดรา32เนี่ยผมว่า <laughs> ไอ้คู่นั้นดีกว่าเอาจริงๆนะตัวนี้ก็แบบเสียใจอีกแล้วครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็อาจจะฝากความหวังมากไม่ได้นะจุดเด่นมีแค่ตรงนี้นะก็คือเครื่องสุดท้ายนะครับกราบขอบคุณนะน้องเอเชียนะครับที่ส่ง ID ดีๆมาให้รีวิวนะครับผมจัดทีมมาให้แล้วนะน้องเล่นเป็นทีมแบบนี้เลยเพราะตัวที่ที่สุดเนี่ยเป็นประมาณนี้ครับก็ถือว่านำไปเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวขอเช็คกบของน้องสักนิดหนึ่งนะครับว่า เป้าหมายนะครับ กบม่วงหมดแล้วก็เก็บใหม่นะครับกบดำก็หมดแล้วเช่นเดียวกันนะฉะนั้นของเดือนนี้เนี่ย วางแผนเก็บรูบี้เก็บตั๋วกาชานะก็เน้นว่าสมมติมีตั๋วกาชานะครับ ID เนี่ยผมมองว่าได้ม็อบมาโอเคนะครับก็อาจจะใช้ตั๋วหาม็อบก็ได้นะส่วนรูบี้ก็ แล้วแต่ความชอบครับว่าจะยังไงนะครับก็กราบขอบคุณนะน้องเอเชียที่ส่ง ID มานะครับทิ้งท้ายด้วยเว็บครบวงจรของน้องวรดาหรือนิโนช็อปนะครับฝากสมัครสมาชิกเว็บไม่มีค่าใช้จ่ายนะเข้าไปดูสินค้าต่างๆบนเว็บเยอะแยะมากมายครับ ID นี่เพียบเลยป้ายเหลืองนะครับไปจนถึง ID เทพๆนะสินค้าต่างๆบนเว็บก็เยอะแยะมากมายครับสอบถามเพิ่มเติมนะไปที่เพจนิโนช็อปกดนะลิงก์นะครับเพจนิโนช็อปผ่านบนเว็บได้เลยนะครับอาจจะสอบถามดู ID ซื้อ ID นะครับก็ตามนั้นนะฝากกดถูกใจกดติดตามเพจ Nino Shop ด้วยนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกเว็บ Nino Shop ด้วยนะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ